ครบนิ้วเอาน้ำใส่
ถ้าไม่น้ำใหญ่มันเปียก
เอาให้ครบนิ้ว
สงกรานต์ค่ะสงกรานต์เล่นน้ำ
เอาให้ครบนิ้ว เอาให้ครบนิ้ว
<laughs> เล่นน้ำสงกรานต์
สงกรานต์เราไม่ได้สงกรานต์กันนะคะวันนี้
เออ
เมื่อวานเราก็เห็นน้ำมันนะ
แค่ตัวเล็กอ่ะ
เห็นน้ำมันลงมาแล้ว
ไหน หอยตลับปะดิ
มันบ่ทันทิ่มเลย
เว้ยนี่ได้แล้ว
เออโอ้
ปานบ่ทันหูอัน
คุณ
ท่านอันนั้นซื่อๆดอกกันหูรักเราไปได้หลายโพด
นี่
เออ
แค่นี้มันได้ไหม
ตัวเท่านี้แหละมันบ่ใหญ่ปานใด
ได้ มวนคักมวนคัก
เอาใส่
ไม่ใส่เค้ก
ไปแล้วตะบุญ
เอาตัวที่มันทิ่มๆลงอะเนาะ
เออน่ะมันจิจิ้มอยู่ดอก
เออบานเลย
เรามาเล่นสงกรานต์
อ่ะ
ได้ใส่น้ำใช่ไหม ไปเลย
ใส่ใส่ อุ้ยแต่งตัวคนก็เบิดเวลาแล้วล่ะ
<laughs> เขาได้ไปครึ่งกระมังแล้ว
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาครบแล้ว ครบนิ้วแล้ว
ยายได้ครบเลย
รูมันใหญ่ เอายัดเข้าไป
ได้สองอันเลย
เอายัดเข้าไปสิ
ก็ไปแล้วไง
ก็มันเอาไปเข้ารูเดียวกันหมดเลยเนี่ย
อะไรทำมือ
แต่หนู
ไหนดูอันดาจะได้สักตัวไหมลองสิไหนลองสิ
ไม่ได้ เฮ้ยดูเห็นแข็งแข็งเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะลองงมดูติจะงมได้ไหมน่ะ
ไม่ใช่งงได้ไหมเนี่ย เอ้ยน้ำมันลึก เอองงไหม เอ้ยจับยายไว้ดีกว่า
จับยายไว้ ยายได้แล้ว
ดูที่ใครจะได้ก่อน
เออยายได้แล้วหนุน
สองคนได้ที่
ไหนดูไหนดูหน่อย
ถนนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเล่นธรรมดามันตั้งฝั่งแล้วก็สูบน้ำเล่น
เจอแล้ว นี่
ไหน อะไรไหนนี่ไม่เห็นหอยเลย
นี่
หอยอะไรวะล่ะ
ดูนี่ไง
เฮ้ยมันได้หอยตลับเน่าป่ะแม่ดูดิ
เฮ้ยหล่นไปแล้ว
ให้ยายดูดิเน่าป่ะ
หล่นไปแล้ว
เอา
หล่นไปแล้วมันก็หาย เอาอีกแล้ว
ดูสิ
ดูดิ โอ้ยได้เยอะค่ะยาย ได้แล้ว
มันจะอยู่น้ำฝังอยู่น้ำดิน
นี่
ไหน
ชิมดู
เน่า <laughs> เน่าลูก โอ้ยคนนี้งมแต่หอยเน่าอ่ะ
นี่ก็เน่า เนี่ยมันเน่า
เออ
เสียงอะไรเรา
อันนี้เป็น อันนี้ตาย
อุ้ย
นี่กดละ
โอ้ยได้ขวดเหล้า
เอาไปโน่นไปให้แม่นะ
<laughs> ได้ขวดเหล้า
ได้งมหอยได้ขวดเหล้า
เออ โอ้ยเมาเลยอย่างนี้ โอ้ ได้เลย
นี่ค่ะ
<laughs> เขางมหอยแล้วไม่งมขวดเอาวางไว้ลูกเอาวางไว้เออ
การได้เล่นน้ำสงกรานต์แล้ว
ขวด
เดี๋ยวเหยียบหอยนะใส่ถุงตีนไหมน่ะ
ใส่
ใส่ถุงตีน
ฮะ
ตรงนั้นเขาก็มองเราว่าจะทำอะไร
เออ
ได้แล้ว นี่
นู่นดาเพลงมา
นี่
อันดาเพลงมาแล้ว นู่นเพลงโอ้โห ได้เว้ยได้เว้ย เก่งมาก
ดาเพลงมาดาเพลงมา
มันมีหอยมันหลายตัว
ดูนี่
มา
เอา
ท่าอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
อ้าวเพลงมาแล้วดาเต้น
เพลงมานะเพลงมา
เออ
แม่ได้แล้ว
โอ้เก่งมาก
เออ
นี่นะคะ
เป็นหรือเปล่า
ตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆ ก็ใจร้ายกันได้ลง
ได้แล้ว
ตาย
เก็บได้แต่ได้
ก็เก็บให้มันเป็นๆ
หอยอะไรวะ เออมีแต่ขี้เลน เป็นแหวน
ไหน หอยโอ้ไอแคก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 ดู ตายไหมน่ะเน่าไหม
นี่
ไปอายใส่กล้อง
ไหนบีบดูสิ ว้ายหอยเน่า
ต้องแจก
หอยเน่า
อย่าไปลึกอย่าไปลึกมาหายายมาหายาย
ตอนนี้ก็งมกันได้เยอะแล้วนะคะทุกคนนี่
นั่นลงมาข้าวเดียวนาบ้านได้หลายหลาย
กระสอบหนึ่งนะคะตั้งไว้นี่
นี่ หายากขนาด
หอยกาบล้วนๆจ้ะ และนี่ก็นี่แช่น้ำอยู่นะครับครึ่งกระสอบตอนนี้ได้กระสอบครึ่งนี่อันดา โอ้โหเก่งมากหน้าดำหน้าแหล่เบิดแล้ว <laughs>
นางงามกลายเป็นนางงอมไปเลย
โอ้โหตะบุญได้อีกครับ จะ3 สอบแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวหนูกำลังมา
ต้องแบ่งพักพวกไปต้มแล้วมั้ง ลวกลวกลวกพอมันอ้าแล้วก็
แกะเอาแต่เนื้อแล้วเขาไปต้มเพิ่ม
แกะแกะแกะ
ไปต้ม
เราก็ต้มไปก่อนแล้ว
ขึ้นไปไหม ขึ้นไปต้มพ่ออ่านก็เทใส่กระมังไว้ ไม่ใช่บุญ
ดูพ่อนั่นน่ะทำไว้แบบอาอุ่มพ่อ เอาผักตบมือ
ไม่ใช่บุญขึ้นไปตัก
ดู ตะบูนน้ำลายยืดแล้วตะบูน
เออ ขึ้นไปไปเอาไปต้มไปก็อันเตาอันนั้นน่ะ เอาหม้อน้อยใหญ่ต้ม
ต้มให้บักนัดลงให้บักนัด
เอาแช่น้ำมาดิ อ๋อไปต้ม
ต้มพอมันอ้าแล้วก็เทไว้เทไว้
ไหนพ่อเอามาเบิ่งแน่
ให้บวน ต้มพอมันปากอ้าก็
ไหนเบิ่งแน่
เทไว้เทไว้
หุ่น
เทใส่กระมังไว้เดี๋ยวมัน
อะไร
ใส่
เอา
นะ
โอ้ไป นี่2 กระสอบ 3 กระสอบ
เดี๋ยวเฮ็ดจะได้จะสิล่อเอามันไปนำ
ไปเลย
เอ้ยเจ้าจีวานสิปะ
เล่นอย่างสนุก มัน
สนุกจัง
โอ้โหสนุกจังนี่มันเกยตื้นอยู่
หน้าแดงว่าได้ไปหาหมอเนี่ยเลย
รู้แล้วได้ไปหาหมอเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวบาดมือ
ได้
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเดี๋ยวถล่มลงมาละงาม
แต่ว่ามันลวกบ่โดนบ่ข้าว
ก็จะเดือดมันก็อา
เอาเทลงกับอ้าเลย หอยอันนี้มันบ่คือหอยอ่ะ
เอ้ย
ไปปอบก่อนเลย ไปเกียร์เดียวปอบก่อน พ่อปอบมัน
เขาก็ยังอยากงมอยู่ไงเรื่อง
ต้องเอาอย่างเยอะ
โอ้
ฮะ คุณสภาพ
เอาหมอใหญ่ตุก ข้าวเดียวสองเต่า ข่อยต้มข่อยว่ายานหรอกข่อยยานแกะ
โอ้ยแกะกันลุมช่วยกันแล้ว
อุ้ยเจอปลาคออีกแล้ว
เพราะตีนคน
ปลาคอ
ตีน
ตรงนี้
มีตรงนี้เยอะมีตัวใหญ่ด้วย
ไหนจริงหรือเปล่า โอ้โห เอาหมวกมาปิดแดดหน่อยสินะหมวกน่ะ
วางหน้าผากหน่อย
เออ
ไปขึ้นไปกับยายไปต้มหอย ไป
ไม่
ดูคนไม่อยากขึ้นนะคะเขาจะให้ขึ้นนะไม่ขึ้น
ไป
เกิดศึก จะไปต้มหอย
ว้ายรองเท้า
เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมไปต้มเอาแต่ตัวหอยไว้นะจ๊ะทุกคน
โอ้ยมันจะมัน